สำหรับพี่นะก็พี่เป็นนักวางแผนค่ะทำอย่างสมมติว่าเราทำมาหากินเนี่ยเราทำ100เราอาจจะเก็บสัก 10% ค่อยๆเก็บแล้วก็ อาชีพควรจะมีหลายๆอาชีพสำหรับพี่เนี่ยพี่ไม่ได้ทำอาชีพเดียวด้วยอย่างพี่เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นไอดอลสำหรับคนมากมายเราก็ต้องทำตัวให้เรามีคุณค่า คุณค่าในที่นี้ก็คือทำงานให้ สำเร็จลุล่วงไปให้ได้ดีๆทำตัวให้เป็นที่ ที่ชื่นชอบเป็นที่เป็นตัวอย่างของหลายๆคน สวัสดีค่ะเจอกันอีกวันหนึ่งแล้วนะคะสำหรับวันดีๆ
พี่เล็กครับมีคำถามมาว่าเขาอยากรู้
สำหรับพี่นะก็ต้องทำตัวให้เรามีคุณค่า คุณค่าในที่นี้ก็คือทำงานให้ สำเร็จลุล่วงไปให้ได้ดีๆทำตัวให้เป็นที่ ที่ชื่นชอบเป็นที่เป็นตัวอย่างของหลายๆคน
บางคนบอกว่ารวยแล้วซื้อความสุขได้เนี่ยจริงไหมครับ
ไม่จริงค่ะ มันอาจจะเป็นจริงส่วนหนึ่งนะคะบางคนคนรวยมากๆแต่ทำงานมากมายมันก็ไม่ได้มีความสุขความสุขของเราอยู่ที่ไหนความสุขของเราอยู่ที่ใจค่ะและความพอเพียงความพอเหมาะพอเจาะ แล้วนั่นแหละเราจะรวยทั้งความสุขรวยทั้งเงินรวยทั้งสมบัติเอาแค่พอที่เราตั้งใจไว้แล้วกันคือหนึ่งอาจจะไม่ต้องไปโลภอะไรมากมายเพราะว่า คือชีวิตพี่เนี่ยทำงานเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วมีคนถามพี่ว่าทำไปเพื่ออะไรนั่นน่ะสิพี่ก็ยังถามตัวเองว่าทำไปเพื่ออะไรมีความสุขตรงไหน จนตอนนี้พี่ก็เริ่มตอบตัวเองได้แล้วว่าเราควรจะพอในที่นี้อาจจะไม่ได้หยุดเลยแต่ทำให้พอกับร่างกายเราทำไหวแล้วนั่นแหละค่ะเราจะมีความสุข
ทีนี้ตอนนี้ชีวิตของพี่เล็กอะครับ
ค่ะ
คิดว่าใกล้ถึงจุดที่ประสบความสำเร็จที่สุดหรือยังครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าพี่ก็ประสบความสำเร็จมากแล้วก็ถือว่าเราถึงจุดจุดหนึ่งที่เราตั้งใจไว้แล้วค่ะ
คิดว่าจะทำอะไรต่อครับ อันนี้สำคัญ
ก็ จริงๆพี่มีโครงการว่าเดือนหนึ่งพี่จะทำอาหารแจกสัก 2-3 ครั้งให้สำหรับ ชาวบ้านหรือโรงพยาบาลหรือโรงพักหรือสถานที่ราชการก็ตอนนี้กำลังอยากจะทำข้าวมันไก่ข้าวขาหมูอะไรพวกเนี้ยคืออยากจะทำเองค่ะอยากจะทำเองโดยที่เราไม่ได้ต้องใช้แม่ครัวเพราะว่าพอต่อไปพี่มีเวลาว่างเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เป็นคุณค่าสำหรับเราด้วยที่เราให้สำหรับ คนหลายๆคนเผื่อแผ่
เวลาเราเหนื่อยหรือว่าเจอเรื่องแย่ๆมาเนี่ยพี่เล็กมีวิธีจัดการยังไงดี
อ๋อสำหรับพี่นะคะนั่งพักสัก10 นาที แล้วก็เรียกสติของเราคืนมาให้ได้พี่เป็นคนที่หมดกำลังใจไม่นานถามว่า มนุษย์นะเนอะต้องมีบ้างสำหรับท้อและหมดกำลังใจแต่ ต้องเรียกสติและเรียกกำลังใจของตัวเองคืนมากำลังใจของเราอ่ะเป็นอะไรที่ดีที่สุดค่ะ
พี่เล็กครับคุณค่าของการมีชีวิตในมุมของพี่เล็กเนี่ยคืออะไร
สำหรับพี่คำว่าคุณค่าของการมีชีวิตก็คือต้องทำชีวิตให้มีคุณค่า คำว่าคุณค่านี้ก็คือมีทั้งคุณค่าของตัวเองและทำให้มีคุณค่าสำหรับคนอื่นด้วยเช่น
ยังไงดี
ทำอะไรก็ได้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองแล้วก็ส่วนรวมไม่เอาเปรียบใคร
อย่างเช่นเราจะทำอะไรดีครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยฉันมีต้นทุนไม่เยอะฉันจะทำอะไรให้กับคนอื่นเขาดีอะ
พี่ว่าบางครั้งเนี่ยคำพูดหรือกำลังใจอะนะ มันก็เป็นคุณค่าสำหรับหลายๆคนที่เราพูดเราคำพูดของเราหรือคำเขียนกำลังใจเนี่ยมันก็จะทำให้หลายๆคนเนี่ย มีกำลังใจขึ้นมาแล้วเราก็จะมีคุณค่าสำหรับเขา